ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 10 กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอไบยี่เผยทิ้งผีไปมาร์กเซย์ก็เพราะว่าประธานลองโกรีนะ โดยเอริกไบยี่ประกันหลังที่โอลิมปิกมาร์กเซยืมจากทางแมนยูระบุสาเหตุที่ตอบตกลงมายังออเรนจ์สตาร์เวโลโดมก็เพราะว่าวาทศิลป์ของประธานสโมสรปาโบลองโกเรียโดยไบยี่มาเล่นกับทาง OM แบบยืมตัวทั้งซีซั่น 2022 ถึง 2023 โดยมีเงื่อนไขซื้อ 6 ล้านยูโรขาดเลยนะ หาก OM ผ่านไปเล่นแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในรายการหน้าโดยอัตโนมัติแต่ตอนแกติดต่อเข้ามาเนี่ยเขาพูดถึงผมเนี่ยย้อนไปเมื่อครั้งเล่นให้กับทางเบียร์เรอันแทบทุกๆเรื่องการเปิดเผยของเลอเทนสปอร์ตแกรู้แม้แต่ความลับที่ผมไม่อยากให้ใครทราบก็ตามก็ถามตนเองนะว่าคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยรู้เรื่องเรามากมายอย่างนี้ได้ยังไงจากนั้นแกค่อยเฉลยนะว่าคือเพื่อนสนิทของอดีตเทรนเนอร์ของผมมาเซริโนจากนั้นบทสนทนาก็ราบรื่นและก็ผ่านไปอย่างง่ายดายเพราะยิ่งทำให้อยากมาเล่นกับทางมาร์เซย์เพิ่มมากยิ่งขึ้นไบยี่เล่นเต็ม 90 นาทีให้มาร์เซย์ไปแล้ว 2 นัดผลงานชนะ 1 และก็แพ้ไป 1 ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับเทนฮากจะว่ายังไงตำนานแมนยูวิจารณ์เดือด 2 ดีลเสริมทัพผีแดงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยหนึ่งในตำนานนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาวิจารณ์ 2 ดีลในการเสริมทัพของปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะซึ่งทางแกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าการที่ทางปีศาจแดงทุ่มเงินซื้อแอนโทนีและคาเซมิโร่2ดาวเตะทีมชาติบราซิลมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นการซื้อแบบตื่นตระหนกเพื่อจะเอาใจแฟนๆบอลในครั้งนี้ โดยเป็นที่เข้าใจกันแล้วนะว่าปีศาจแดงใช้เงินไปมากกว่า 150 ล้านปอนด์ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในการปิดดีลคาเซมิโร่จากทางเรอัลมาดริดและก็แอนโทนีจากทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งเนวิลก็มองว่าทั้ง2ดีลนั้นเป็นการซื้อแบบ panic buy ของตระกูลเกลเซอร์ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการใช้เงินประมาณ 130 ถึง 140 ล้านปอนด์แต่สุดท้ายไปจบอยู่ที่ 230 ล้านปอนด์นั่นว่าประนั้นเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนกับตระกูลเกลเซอร์ที่มีปัญหามามากมายมีการประท้วงเกิดขึ้นและก็การทุ่มเงินมันก็เพื่อความพยายามจะเอาใจแฟนบอลแค่เท่านั้นการยื่นข้อเสนอขอซื้อคาเซมิโร่และแอนโทนีเกิดขึ้น 2 วันก่อนเจอกับทางลิเวอร์พูลซึ่งเห็นชัดเจนแล้วว่าช่วงเวลานั้นพวกเขาแค่ต้องการผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมมันไม่ใช่แผนที่ถูกวางเอาไว้ในช่วงเริ่มต้นในช่วงซัมเมอร์ซึ่งในแง่ของงบประมาณที่พวกเขาจะใช้ได้เนวิลคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะจริงอย่างที่เขาได้พูดเอาไว้ไหม เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ฮาแลนด์ชัดเจนตอบกลับแฟนแมนยูหลังโดนยิง2คำถามระหว่างทาง โดยเออร์ลิงบาฮาแลนด์ดาวยิงของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้สวนกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ว่าหลังถูกยิง2คำถามสุดป่วนในครั้งนี้ ซึ่งความเคลื่อนไหวของเออร์ลิงบาฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดเจ้าตัวนั้นออกมาเดินเล่นในเมืองแมนเชสเตอร์แต่นั้นมาเจอกับทางแฟนบอลของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ระหว่างทางโดยแฟนบอลปีศาจแดงคงจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นด้วยการสนทนาด้วยการตะโกนถามฮาแลนด์นะว่าเฮ้ยฮาแลนด์นายย้ายมาบิดฝั่งของเมืองแมนเชสเตอร์แล้วก่อนที่ทางฮาแลนด์จะตอบกลับมาว่าไม่หรอกนะที่นี่พวกเขารักผมมากอย่างไรก็ตามแฟนบอลปีศาจแดงยังไม่หยุดป่วนถามฮาแลนด์ต่ออีกนะว่าฤดูกาลหน้าย้ายมาอยู่กับพวกเราที่แมนยูดีกว่าไหมแต่คราวนี้ฮาแลนด์ก็ก้มหน้าก้มตาเดินต่อไปไม่ได้ตอบกลับแต่อย่างใดสำหรับทางฮาแลนด์ก็เพิ่งจะย้ายจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัว 51 ล้านปอนด์และก็โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงโดยซัดไปแล้วทั้งสิ้น 12 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 7 นัดรวมทุกรายการโดยก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะย้ายมาอยู่กับทางเรือใบสีฟ้าเคยมีข่าวได้รับความสนใจจากทางแมนเชสเตอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะผมเป็นว่างานนี้ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับคอนเฟิร์มแมนยูบวก6ทีมอังกฤษยกเลิกเกมยุโรปกลางสัปดาห์หรือไม่ซึ่งแมนเชสเตอร์นั้นได้ออกมายืนยันแล้วนะว่าเกมการแข่งขันยูโรปาลีกในช่วงกลางสัปดาห์หน้าของพวกเขาจะมีขึ้นตามกำหนดการเดิมหรือไม่เช่นเดียวกับอีก6ทีมอังกฤษที่ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วเช่นเดียวกันโดยแมนเชสเตอร์นั้นคอนเฟิร์มนะว่าเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดเยือน FC ชริฟในวันพฤหัสบดีที่ 15 กันยายนจะดำเนินการต่อไปตามแผนที่วางไว้แม้จะเลื่อนเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงสัปดาห์นี้ออกไปก็ตามทีทั้งนี้อังกฤษเองก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการไว้ทุกข์หลังการสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 โดยการแข่งขันในลีกสูงสุดและก็เดอะแชมเปี้ยนชิพและก็วีแมนซูเปอร์ลีกและก็การแข่งขันระดับรากฐานในสัปดาห์นี้ทั้งหมดถูกเลื่อนออกไปทันทีเพื่อเป็นการแสดงความเคารพนั่นทำให้เกิดเรื่องเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเกมยุโรปกลางสัปดาห์ที่จะมาถึงอย่างไรก็ตามทั้ง 7 แมตช์ที่เกี่ยวข้องกับทีมอังกฤษมีแนวโน้มที่จะเล่นตามปกติในครั้งนี้ โดยแมนยูเองซึ่งจะเดินทางไปเยือนมอสโตวาได้ยืนยันนะว่าหลังจากประสานงานกับทางรัฐบาลและก็ยูฟ่าแล้วเกมของพวกเขากับทาง FC ชริฟในวันพฤหัสบดีจะแข่งกันตามปกติอย่างแน่นอนโดยปีศาจแดงเป็น1ใน3ทีมที่จะเล่นนอกบ้านในเกมยุโรปในช่วงสัปดาห์หน้าซึ่งจะรวมเกมถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จะเดินทางไปลิสบอนเพื่อเจอกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนและก็เวสต์แฮมที่จะเดินทางไปเยือนทีมของเดนมาร์กอย่างทางซิกเคบ็อกซ์ก็จะเดินหน้าการแข่งขันต่อไปเช่นเดียวกันในครั้งนี้ โดยแมนยูออกแถลงการณ์สั้นๆนะว่าหลังจากการหารือกับหน่วยงานกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องและสอดคล้องกับแนวทางที่จะออกโดยรัฐบาลอังกฤษเราสามารถยืนยันการแข่งขันยูฟ่ายูโรปาลีกของเรากับ FC ชริฟจะเกิดขึ้นตามกำหนดการเดิมในเย็นวันพฤหัสบดีที่มอลโดวาซึ่งการจัดเตรียมการแข่งขันยังคงเหมือนเดิมสำหรับแฟนๆที่เดินทางไปสนับสนุนทีมในค่ำคืนที่คีนิเซาเมืองหลวงของมอลโดวาในครั้งนี้ ส่วนอาร์เซนอลที่จะเปิดบ้านเจอกับทาง PSV ไอโฮเฟนยอดทีมจากฮอลแลนด์ก็ได้รับแจ้งจากตำรวจนครบาลลอนดอนนะว่าไม่ได้มีปัญหาสำหรับการจัดการแข่งขันเกมดังกล่าวต่อไปนั่นน่าจะเป็นกรณีเดียวกันกับทางเชลซีซึ่งจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรดบูลซัลซ์บวกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตามลำดับในครั้งนี้ ในขณะที่กีฬาหลายประเภทเช่นรักบี้และก็คริกเก็ตได้เลือกที่จะแข่งต่อไปในช่วงสุดสัปดาห์หน่วยงานด้านฟุตบอลตัดสินใจที่จะระงับการแข่งขันตามมาตรการทั้งหมดจนถึงวันจันทร์นี้แม้ว่าเกมยุโรปในช่วงกลางสัปดาห์จะดำเนินต่อไปตามแผนที่วางเอาไว้ก็ตามแต่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงสัปดาห์หน้าและการแข่งขันในประเทศก็ยังคงอยู่ในความที่ไม่แน่นอนเนื่องจากปัญหาด้านการรักษาความปลอดภัยเพราะเกมดังกล่าวกระชั้นชิดกับกำหนดการพระราชพิธีพระบรมศพซึ่งคาดกันว่าจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 19 กันยายน โดยก่อนหน้านั้นเชลซีมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน ซึ่งผู้คนจำนวนมากจะเดินทางไปลอนดอนก่อนพระราชพิธีพระบรมศพซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหากับเกมได้ในครั้งนี้นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ อดีตแข้งแมนยูจอมโหดออกโรงเตือนมาร์ติเนสอย่าห้าวเกินขีดได้ไหม โดยการนี้ยาฟสตัมอดีตกองหลังของแมนยูนะฮะออกมาเตือนแข้งรุ่นน้องอย่างทางลิซานโดมาร์ติเนสว่าให้ลดความดุดันลงบ้างและโฟกัสกับการเผชิญหน้าฝ่ายตรงข้ามให้มากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ โดยกองหลังชาวเจนไตถือเป็นนักเตะที่เข้ามาช่วยยกระดับเกมรับของทีมปีศาจแดงที่ทำให้พวกเขานั้นทำผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเก็บชัยชนะรวดใน4เกมหลังสุดนี้อย่างไรก็ตามในเกมล่าสุดมาร์ติเนสนั้นลงเล่นเป็นตัวสำรองและก็ทำให้แมนยูเสียจุดโทษพ่ายต่อทางเรอัลโซซิดาดไปอย่างฉิวเฉียดด้วยสกอร์ 0-1 โดยหลังจบเกมสตัมให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นเกี่ยวกับฟอร์มของกองหลังรุ่นน้องของทีมปีศาจแดงนะว่าในเกมรับเขาดุดันมากเลยนะบางทีเขาควรจะต้องระวังกองหน้าฝ่ายตรงข้ามบ้างอย่าให้โดนเล่นงานหรือเล่นรุนแรงจนเกินไปแต่นั่นคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากการเล่นในพรีเมียร์ลีกและการเจอกับทีมใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยนักเตะที่ดีกว่าที่เขาเคยเจอมาที่ฮอลแลนด์และนี่คือสิ่งที่เขาต้องนำมาใช้สตัมก็ได้กล่าวชิงช้ายในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ถ้าผมถึงแมนยูจะเล่นดีแต่ก็จะมีการแขวะบ้างเล็กน้อยเพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเตะของเรานั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ